สวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับอาร์ตนะครับเจ้าของเพจรองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ 40-45 นะครับ เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ มีรีวิวรองเท้าให้ดูหนึ่งคู่นะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้นะฮะรองเท้าที่หายากอีกหนึ่งคู่สำหรับแบรนด์ Louis Vuitton นะครับ ครั้งที่แล้วที่ผ่านๆมาก็เป็นของวาเลนติโนนะฮะสำหรับ Eleven Rock Stud นะครับ อันนี้ก็เป็นของ Louis Vuitton บ้างนะฮะ คู่นี้ก็คือ Louis Fastlane นะครับ Fastlane Sneaker ซึ่ง Fastlane Sneaker เนี่ยเป็นโมเดลที่เขาทำอยู่แล้วตลอดเวลาตลอดทุกคอลเลกชันนะฮะ แต่ก็จะแค่เปลี่ยนแบบ material เปลี่ยนลาย อันนี้ไปอยู่ตรงนั้น อันนั้นไปอยู่ตรงนี้ อันนี้ไปอยู่ตรงนู้นมีสีออกมาเป็น seasonal มีสีเพิ่มขึ้นมาสี นู้นสีนี้บ้างนะครับ ก็เป็นรองเท้าที่อยู่ในตระกูลแบบ sneaker แต่เป็นรองเท้าที่เหมือนแบบ เอาไว้ออกกำลังกายอ่ะนี่เราเอาง่ายๆว่าแบบว่าเหมือนซื้อ Louis Vuitton ไปใส่วิ่งอ่ะ คือคู่นี้เหมือนแบบ road run จริงๆ คือแบบคุยกับพี่แล้วก็พี่ก็แบบว่า เออ มึง road run อ่ะ เออ ตอนแรกมันแต่ feel เราใส่ลงไปอ่ะเหมือน NMD แล้วก็แบบว่า ก็อยู่ในคราบของ Louis Vuitton อ่ะเนาะ ก็ดูอ่ะนะครับพื้นนี้จะเป็นพื้นโฟมนะครับ จะเป็นพื้นโฟมนะฮะ อันนี้เป็นสีขาวจำได้ไหมว่าก่อนที่อาร์ตช่วงก่อนอ่ะ ก่อนประมาณปีหนึ่งปีที่แล้วนะอาร์ตก็ซื้อ Fastlane เนี่ยมาคู่หนึ่งแล้วก็ทำรีวิวไว้ นั่นก็คือเป็นสีดำนะครับ แต่อันนั้นของปี 17 ตัวนี้ของปี 16 ก็คือ GO 1116 นะครับ ปี 16 ผลิตอาทิตย์ที่ 11 นะครับ ตัวนี้ ตัวนั้นจะเป็น 17 อันนั้นจะเป็นดำหมดเลยดำล้วนเลยนะฮะ แล้วก็พื้นก็จะเป็นดำนะครับ จะบอกว่า ทำไมเราถึงพูดตรงนี้เพราะมันจะลิงก์ไปอยู่ภายในด้วยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลายตารางนะครับ เป็นสีฟ้า เป็นสีกรมอะไรประมาณ ตรงนี้เป็นหนังนะฮะ ตรงนี้เป็นหนัง แล้วข้างหลังก็เป็นคำว่า Louis Vuitton นะครับ อันนี้นะ Louis Vuitton อันนี้ คือตอนแรกอ่ะเรามองว่ามันไม่น่าจะแท้หรือเปล่า เพราะทำไมตัว N มันเป็นแบบ N N ตอแหลตอแหลอย่างนี้นะฮะ ซึ่งหลังจากเราได้ไปตามค้นหาค้นว่าทำไม จนไปดูอันเก่าของเราแล้วก็แบบ เออ มันเป็นแบบนี้จริงๆ ถ้าเกิดเป็น Fastlane ตัว N อ่ะ มันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นแบบ ฟอนต์มันจะเป็นตัวนี้ Fastlane ทั้งหมดนะฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งทำไมรู้ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาของปลอมมาเทียบให้ดูว่า ของปลอมเนี่ยฟอนต์มันก็จะแบบไม่คมแบบนี้แล้วก็จะใหญ่กว่านี้นะครับ ก็ Louis Vuitton เหมือนเดิมเนาะ ก็ดูแค่ brand stamp แล้วก็ DC นะครับ แล้วก็การเย็บเนาะ ซึ่ง อันเนี้ย brand stamp ที่พื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเลือนไปแล้วนะครับ เพราะเขาก็ใช้มาแล้วมันเป็นโฟมเนาะยังไงมันก็ยุบเนาะเนี่ยดีอ่ะแบบใส่แล้วเบามากคู่นี้มันเบาแบบเบามากๆในลายของ Louis Vuitton เลยนะคู่อื่นมันจะแบบโอ้ยหนักๆแต่คู่นี้ใส่แล้วเบาสบายมากเหมือนใส่ NMD จริงๆ แล้วก็ดู DC เนาะก็จะเป็นตรงนี้ แต่อันเนี้ยค่อนข้างที่จะเลือนไปแล้ว แต่ว่ามีอยู่ เพราะว่ายังไงมันเป็น hot stamp อ่ะ มันก็จะเป็นแบบร่องรอย GO 1116 นะครับ ไซส์ 8 นะฮะ อยู่ที่ 42 42.5 ได้อยู่นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ เท่าที่เรารู้สึก <laughs> คือก็ยังไม่ได้วัดเหมือนกัน แต่ว่าเราใส่แล้วเหลือประมาณแบบเป็นเซนอะก็ประมาณนั้นอะแต่ว่าใส่ก็ยังใส่ได้ใส่สบาย เพราะว่า ตรงนี้มันรัดไว้ soft เปลี่ยนมาแล้วหยอก soft ปลอมมาก soft แบบไม่ต้อง Louis Vuitton เลยอะ soft แบบ soft เหี้ยๆที่ไหนก็ไม่รู้นะคะเอามาเปลี่ยนแต่ก็ไม่เป็นไร ก็เข้าใจ เพราะว่าตอนแรกอะที่ไม่เอาคู่นี้มาจากที่เขาลงขายเองจริง ๆ ต้นทางก็คือแบบ ไอ้เหี้ยทำไม soft เปลี่ยนหรือเปล่าวะคือเขาไม่ได้แจ้งไว้มั้งถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นที่เราแบบหากันอยู่หรือว่าเขาแจ้งตอนหลังก็ไม่รู้นะแต่ว่าตอนที่เห็นรูปเลยก็คือทีม research เขาเราก็หากันอย่างอุตลุดว่า
Okay.
เฮ้ยแท้หรือเปล่าว่าหาทำไมพื้น soft มันไม่ดำวะ เพราะว่ารุ่นเนี้ยข้างในจะเป็น soft ดำสุดท้ายพอได้มาก็อ๋อโอเคมันเปลี่ยน soft เนาะ แล้วก็คือก็มีคนเขา F ไปเราก็ต้องไป ตื้อคนคนนั้นอะว่าแบบ ถ้าใส่ไม่ได้ขอเนาะงูงี้งั้นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็สุดท้ายเขาแบบว่า ไม่ได้ใส่จริงๆอ่ะก็เลยขายต่อมาในราคาหนึ่งซึ่ง มันไม่ได้ถูกกว่าไอ้ที่เขา F ตอนแรกไปหรอกเพราะคนที่เล่นอ่ะก็จะรู้ว่ารองเท้าพวกเนี้ย มือหนึ่งมันไม่ถูกนะ20,000กว่านะครับนะซึ่งเดี๋ยวราคาปล่อยอัดก็คือบวกไปไม่ได้เยอะหรอกแต่ก็บวกความหายากไปหน่อยละคู่เนี้ยก็เหมือนเดิมตรงนี้ก็จะเป็นแบบ Louis Vuitton นะครับเป็น brand stamp Louis Vuitton เป๊ะนะครับ L สั้น O วงกลม N โครมแล้วก็ตัว R อยู่ระหว่าง V กับ U นะฮะเหมือนเดิมนะครับอันนี้เรียบร้อยข้างในจะเป็น soft เย็บแบบนี้นะฮะ
Okay.
อ้าวทำไมไม่เห็นเป็นเหมือนพื้นไม้รุ่นก่อนๆเลยอีดอกอันนี้มันไม่ใช่พื้นไม้ไม่ใช่พื้นไม้หนูฮัลโหล อันนี้เป็นพื้นยาไม่ใช่พื้นยางอีห่าเป็นพื้นโฟมนะครับพื้นโฟมจะเย็บแบบนี้ซึ่งคู่17ของเราเป็นสีดำข้างในตรงนี้ก็เป็นสีดำหมดเลยแล้วก็เย็บแบบนี้แล้วก็ล่าสุดก็คือเป็นพัฒนามาเป็นของ
No.
Arc Light นะฮะ Arc Light ก็เป็นแบบ เป็นลาย monogram ทั้งผืนเลยแล้วก็เย็บแบบนี้นะครับไม่เชื่อก็ในช็อปเลยครับไปเปิดเขาดูได้เลย ถ้าแบบเดินมึนๆงงๆไปแล้วก็งัดมันขึ้นมาก็จะเห็นนะฮะว่าตะเข็บก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นอารมณ์นี้นะครับล่าสุดก็ยังมีนะฮะมันไม่ได้ล่าสุดก็ยังมีตัวนี้เป็นหลุยที่เขาทำทุกคอลเลกชันอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าเขาจะเปลี่ยน material เป็นอะไรแค่นั้นแหละครับก็ 20,000 กว่าบาทวันนั้นก็จับอยู่นะฮะสำหรับ Fastlane นะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูของปลอมว่า ของปลอมมันฟอนต์แบบ ของปลอมมันหนักกว่าของแท้นะเชื่อปะ เออเอากับมันสิฟอนต์ก็จะเป็นแบบโลกๆอ่ะโลกๆแบบ ทุเรศทุลังอ่ะเออแล้วก็ DC เนี่ย DC อ่ะเวลาแบรนด์เนมอ่ะเขาไม่ค่อยทำขีดแบบนี้กันหรอกนะจำเอาไว้คือถ้าเกิดเป็น backslash แบบเป็น slash slash เหมือนแบบ Ferragamo หรือว่าเป็นแบบ Bally อย่างเงี้ยนะโอเคแต่ไอขีดแบบตรงๆอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยมีกันนะครับก็
Okay. No. No.
เท่านี้แหละวันนี้ก็มารีวิวแค่ตัว Fastlane ตัวนี้นะครับแล้วก็ปล่อยเลยเพราะว่าซื้อมาแค่ทำรีวิวเราก็ขายอยู่แล้วเราไม่ได้ซีเรียสว่าเราจะ แต่ถ้าเกิดคิดว่ารับราคากันไม่ได้นู่นนี่นั่นเราก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็เก็บใส่ก็ได้เพราะว่า อ่ะ ของแท้อ่ะเจอกันกี่คู่ มัน รู้กันอยู่เนาะถ้าเกิดแบบคนที่อยู่จริงๆแล้วก็หาของแท้จริงๆก็ ยังไงก็ฝากเพจรองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ 40-45 ไว้ด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวจะไปหาคู่อื่นมารีวิวแล้วเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ